ผมก็เลยจะดัดแปลงนะให้สามารถติดตั้งหลอดไฟคู่ได้นะลองเอาหลอดไฟมาลองทาบดูเลยนะตั้งโคมที่เราทำมาเลยนะครับเอาสายไฟสอดใส่กล่องต่อสายตรงนี้นะครับสอดเข้าไปเลยสอดให้โผล่เข้ามานะครับตรงนี้ก็จะมี mark ไว้แล้วครับอันนี้คือ L N แล้วก็ ground นะครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำวิธีการติดตั้งเพิ่มจุดเต้ารับไฟฟ้าแล้วก็สวิตช์หลอดไฟนะซึ่งตรงนี้เป็นบริเวณโต๊ะช่างที่ผมซ่อมงานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเป็นประจำนะครับตรงนี้เวลาค่ำๆมานี่คือมันมืดนะครับแสงสว่างไม่พอจึงต้องการจะเพิ่มจุดติดตั้งหลอดไฟนั่นเองนะซึ่งตรงนั้นผมก็ติดตั้งหลอดไฟเป็นหลอด LED แบบยาวนะซึ่งก็แสงสว่างเพียงพอแต่ว่าเนื่องจากย้ายตู้ลำโพงชุดเครื่องเสียงตรงโน้นไปวางไว้ตรงโน้นแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือไม่มีหลอดไฟเลยนะนี่ แบบอาศัยหลอดไฟที่ตรงนี้นะครับแสงสว่างมันย้อนนะมันไม่เพียงพอครับผมก็เลยจะติดตั้งเป็นหลอดไฟ LED นะตรงข้างบนตรงนี้เลยนะเพื่อเวลาซ่อมตอนกลางคืนจะได้นะครับมีแสงสว่างเพียงพอในการทำงานซ่อมนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ตรงนี้นะครับก็จะมีสวิตช์ไฟแล้วก็เปิดไปยังหลอดไฟหลอดโน้นนะครับแล้วก็มีเต้ารับไฟฟ้าเพียง2จุดเสียบนะซึ่งมันไม่เพียงพอบางทีผมเสียบหัวแรงนะครับเครื่องบัดกรีเครื่องเป่าลมร้อนหรือไม่ก็เครื่องเชื่อมแล้วก็พัดลมนะครับไม่อยากใช้ปลั๊กพ่วงนะผมก็เลยจะติดตั้งเต้ารับไฟฟ้าคู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มสวิตช์ลักษณะเหมือนกันกับตรงนี้เลยนะก็จะติดด้านนี้นะซึ่งในการติดตั้งตั้งใจว่าจะติดตั้งเป็นหลอดไฟคู่นะครับเป็นโคมคู่เหมือนตรงกลางโรงรถตรงนี้ครับเป็นโคมไฟคู่นะเพื่อจะได้แสงสว่างที่เพียงพอนั่นเองแต่เนื่องจากเหล็กตรงนี้นะครับมันเป็นเหล็กกล่อง 3x1.5 นะความหนามันไม่ได้มันสามารถติดขอบตรงนั้นได้หลอดเดียวนะครับผมก็เลยจะดัดแปลงนะให้สามารถติดตั้งหลอดไฟคู่ได้นะซึ่งตรงนี้ก็เนี่ยเตรียมหลอดไฟไว้เรียบร้อยนะสำหรับวัสดุที่จะนำไปใช้เป็นฐานหลอดโคมไฟคู่นะครับก็ตรงนี้ผมมีเศษไม้แผ่นไม้นะครับความกว้างน่าจะประมาณ 10-12 เซนนะครับความยาวนี่เดี๋ยวเราไปวัดทาบหลอดไฟดูก่อนครับนี่อันนี้น่าจะโอเคอยู่เนี่ยครับก็มาดูแผ่นไม้ ความยาวน่าจะได้เลยนะครับก็ตามสเปคที่เราต้องการได้เลยนะครับตรงนี้ผมจะติดกล่องต่อสายไว้สำหรับสวมท่อเข้าตรงนี้เลยนะนี่ก็ประมาณนี้ โอเคครับนี่ก็ได้ตามสเปคที่ต้องการแล้วนะผมก็ใช้กระดาษทรายขัดหน่อยนะครับให้มันเรียบกระดาษทรายนะครับขัด จากนั้นก็จะลงชะแลกหน่อยนึงนะครับให้มันเงางามนิดนึงเป็นชะแลกขาว เบอร์ 9ครับ เป็นสีย้อมไม้นะชะแลกนะครับ สองด้านเลยนะรอให้มันแห้งเดี๋ยวขัดกระดาษทรายแล้วก็ด้านหลังด้วยครับผมก็สำหรับไม้นะครับตรงนี้ลง shellac ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะนี่ก็สีเข้มขึ้นมาอีกหน่อยนึงจะประมาณนี้นะครับ นี่ ลองเอาหลอดไฟนะมาลองทาบดูเลยนะ ลักษณะการติดตั้งก็จะประมาณนี้นะครับสองหลอดนี่ เห็นไหม ตรงนี้นะผมจะใช้กล่องต่อสายนะครับติดตั้งไว้ตรงนี้สำหรับจ้ำสายภายในแล้วก็ต่อเข้ากับตัว connector เราเดินท่อเข้ามาตรงนี้เลยทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับตัวนี้เป็นกล่องต่อสายนะครับนี่2x4ผมจะติดตั้งไว้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวใช้สว่านนะครับเจาะเพื่อเอาสายไฟร้อยผ่านเข้าไปในกล่องต่อสายด้านในครับนี่ประมาณนี้ โอเคก็วางกล่องในลักษณะนี้นะผมก็ขันสกรูยึดเลยนะครับ โอเคครับผมสองตัวก็พอนะ อันนี้ครับ ต่อไปผมก็จะเอารางของรถไฟนะวางก็ทาบเจาะยึดเลยนะครับสายไฟนะครับสอดเข้ามาในรูที่เราเจาะในกล่องต่อสายไว้ก่อนนะครับนี่ทีนี้ก็วางระยะที่เราต้องการได้เลยนะครับผมก็ยิงสกรูยึดเลยนะอันนี้เป็นยึดไม้อยู่แล้วนะครับง่ายๆเลย โอเคครับก็หลอดนี้เสร็จเรียบร้อยนะอีกหลอดหนึ่งครับผมหลอดนี้ก็เช่นกันนะครับนำสายนะครับสอด ในรูตรงนี้นะครับเข้าไปในกล่องต่อสายเลยนี่คือสายรูนี่ผมไม่ได้เจาะให้ใหญ่มากนะเพราะว่าป้องกันพวกแมลงเข้าไปนะครับก็ตรงนี้ก็ขันสกรูยึดเลยครับผม ทั้งสองฝั่งครับฝั่งนี้ด้วยนะจัดให้ได้ระยะตามที่เราต้องการครับ เรียบร้อยครับผมก็สำหรับรางอันนี้นะครับผมก็ปิด ฝาครอบรางตรงนี้ได้เลยนะเพราะว่ายึดติดเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับจากนั้นนะครับก็เจาะรูตรงที่ฐานไม้ตรงนี้นะเพื่อสำหรับยึดกับโครงเหล็กนะครับผม3รูกะประมาณก็ได้ โอเคครับผมนี่โอเคครับลักษณะก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราเตรียมขึ้นไปติดตั้งพื้นที่จริงกันเลยนะครับครับผมทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการติดตั้งก็คือนี่อันนี้เป็นบล็อกนะครับ2x4นะ2อันก็เต้ารับไฟฟ้าคู่สวิตช์1ตัวหน้ากาก3ช่องแล้วก็หน้ากาก1ช่องนะครับใช้ท่ออ่อนนะครับประมาณนี้นะครับเศษท่ออ่อนสายไฟสำหรับเดินสายไฟก็คือเบอร์ 1.5 นะครับสายสีน้ำตาลแล้วก็สายสีฟ้าน้ำเงินนี้ลักษณะก็จะติดตั้งด้านข้างตรงนี้นะครับเหมือนกันเลยนะเดินขึ้นไปตามแนวท่อตรงนี้ทีนี้เราก็จะเจาะ connector เข้าใส่กล่องนะครับบล็อกตรงนี้นะนี่นะครับทาบแล้วก็ mark ตำแหน่ง center นะครับผมเมื่อ mark แล้วก็เจาะเลยนะใช้ดอก 27 มิลนะครับ มันก็ใส่ connector ได้ทั้ง4หุ่นและ6หุ่นครับผม นี่ ทีนี้เราก็ประกอบใส่ connector เลยนะครับ connector 4หุ่นนะครับ ใส่เข้าไป นี่ หมุนใส่ connector เข้าไปครับ ทั้งสองกล่องเลยนะครับเนี่ยนะก็เตรียมยึดติดกับเสาโครงเหล็กเลยครับผมก็เอาตัวบล็อกตรงนี้นะครับมาทาบในแนวระยะเดียวกันนะกะให้มัน center เท่านั้นเองนะครับยิงยึดเลยนะครับใช้สกรูปลายสว่านครับผม โอเคนะ1บล็อกนะครับก็สำหรับบล็อกที่2นะตรงนี้นะครับตรงนี้เราเจาะร่องไว้ด้วยสำหรับสายไฟสอดจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับสกรูล็อกได้เลย สำหรับการยึดกล่องตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะก็ขั้นตอนต่อไปนะครับยึดแคมก้ามปูนะครับผม ยึดแคมก้ามปูเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินท่อเลยตรงนี้ผมมีเศษท่อยาวประมาณนี้พอดีนะครับคิดว่า อาจจะตัดนิดหน่อยนะ สวมเข้าไปในกล่องตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็สวม สปริงดัดท่อครับ ก็จะดัดตรงนี้เลยครับ ก็สำหรับตรงนี้จะยกขึ้นนิดหน่อยนะครับเพราะว่า เพื่อให้มันเข้ากับตัวโคมนะฐานโคมตัวนี้ของเรามันจะสูงจากพื้นนิดนึงครับ ยกขึ้นตรงหน่อยนึงนะครับ นี่นะยกขึ้นมานิดนึงครับประมาณนี้ เรียบร้อยโอเคสำหรับ เดินท่อมาเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับจะร้อยสายในท่อนะผมใช้ฟิตเทปก่อนนะสอดนะครับเดี๋ยวดึงจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนครับ โผล่มาแล้วนะทีนี้ก็เอาสายไฟนะครับ2เส้นนะลาย neutral ก็คือสีน้ำตาลเป็นลายสายสีฟ้าคือ neutral ครับผมใช้เทปพันสายนะครับรัดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราสอดสายไฟดึงจากฟิตเทปขึ้นไปสอดขึ้นไปเลยแล้วก็ดึงฟิตเทปครับ ดึงมาเลย โอเคครับนี่สายไฟโผล่แล้ว ก็กะให้ยาวประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับเนี่ยนะทีนี้ก็กะสายนะครับบล็อกสวิตช์มันอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะครับสายน้ำตาลก็ประมาณนี้ก็พอนะครับผม ตัดเลย ส่วนสาย neutral นะครับมันต้องจ้ำมายังบล็อกด้านล่างนะเพราะว่าจ้ำเข้ากับ neutral ของเต้ารับไฟฟ้าครับ ยาวหน่อยหนึ่งประมาณนี้ โอเคขั้นตอนต่อไปผมแกะหน้ากากตรงนี้ออกนะขันสกรูตรงนี้ออกก่อนนะครับบล็อกตรงนี้นะเดี๋ยวจะเจาะใส่ connector เพื่อเอาสายออกด้านล่างใส่ connector ตรงนี้นะครับก็ใช้ดอก hole saw นะครับเจาะเพื่อใส่ connector นะครับ โอเคจากนั้นก็ connector นะครับสี่หุนนะใส่เข้าไปสวมลงมาครับ ทีนี้นะครับการจ้ำเนี่ยสายไฟตรงนี้ผมจะใช้ท่ออ่อนนะครับร้อยมาเชื่อมมาอย่างจุดนี้นะครับก็จะไม่ให้มันยาวเกินไปนะประมาณนี้ครับตัดให้มันพอดีพอดีครับผมตัดออกหน่อยนึงจากนั้นนะครับก็เอาสายไฟนะครับร้อยท่ออ่อนตรงนี้เลยนะลาย neutral ground ครับน้ำตาล เป็นลายสีฟ้า เป็น neutral แล้วก็สายสีเขียวคือ ground นะครับผม สอดสายเข้าไปได้เลยครับนี่สวมท่ออ่อนครับแล้วก็สวมเข้าไปด้านบนได้เลย สวมท่อเข้าไปมันก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้ครับขั้นตอนต่อไปก็สายลายตรงนี้อยู่ด้านบนนะเข้าสวิตช์สาย neutral ของหลอดไฟนะสอดเข้าไปยังบล็อกด้านล่างนะครับแล้วก็หาเศษสายไฟอีกเส้นหนึ่งสีน้ำตาลนะครับเพื่อจ้ำมาเข้าสวิตช์นะสายลายนั่นเองจ้ำสายลายมาเข้า แล้วก็สายสวิตช์ครับทีนี้ก็เอาเต้ารับไฟฟ้านะเต้ารับคู่ใส่ประกอบเข้าหน้ากากแบบนี้นะครับนี่นะ ได้ ประกบเข้าไปแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ปอกสายนะครับยาวประมาณ10 มิลนะครับหรือ1 เซน นี่ประมาณนี้ ก็เริ่มทำการจ้ำเลยนะ เราจ้ำเข้าจุดเต้ารับไฟฟ้าก่อนเลยนะครับซึ่งตรงนี้เต้ารับไฟฟ้ามันจะมีบอกอยู่แล้วนะตำแหน่งลายอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็เอ็นอยู่ด้านล่างแบบนี้นะก็ผมก็จะหันในลักษณะนี้หันแบบนี้ดีกว่านะครับ ให้สาย ground มันอยู่ด้านบนนะเต้ารับไฟฟ้าตรงนี้ก็จะมี mark ไว้แล้วครับอันนี้คือ L N แล้วก็ ground นะครับก็เสียบไปตามสีเลยนะครับผมเสียบสายไหนก่อนก็ได้ครับตำแหน่งนี้คือตำแหน่งเดียวกันนะเส้นไหนก็ได้ครับผมก็จะเสียบเลยครับตำแหน่ง neutral สายสีฟ้าครับเสียบเข้าไปอันนี้เป็นแบบล็อกอัตโนมัตินะครับสำหรับ พานาโซนิค นะรุ่นนี้นะเสียบเข้าไปได้เลยนะครับไม่ได้ขันสกรูนะนี่สายสีน้ำตาลนะครับตำแหน่งลายนี่ แน่นแล้วนะครับสาย ground สีเขียวครับตำแหน่งตรงกลางตรงนี้เนี่ยเสียบเต้ารับไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จะจ้ำนะครับลาย neutral ขึ้นไปหาสวิตช์ด้านบนนะครับชุดหลอดไฟนะสายลายก็จ้ำตำแหน่งสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับเนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะครับตำแหน่งนี้ สายสีฟ้านะครับ neutral ของหลอดไฟครับจ้ำเข้ากับสาย neutral ของเต้ารับไฟฟ้าครับผมนี่นะเสียบเข้าไปเลย เสียบให้สุดนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับสำหรับการจ้ำบล็อกล่างนะก็จัดสายหน่อยนึงนะครับนี่ ก็ประกอบเข้าไปได้เลย โอเคครับ หน้ากากของเต้ารับไฟฟ้านะครับก็ปิดเลยนะ โอเคทีนี้ก็เหลือแต่สวิตช์นะครับสวิตช์ก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับเหมือนนะใส่เข้าให้ลงล็อกตำแหน่งตรงกลางครับผม นี่นะครับก็ หันด้านนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับสะดวกด้านไหนก็ได้นะทีนี้ก็ตัดปลอกสายนะครับไม่ให้มันยาวเกินไปประมาณนี้ครับ10 มิลครับผม เสียบเข้าไปได้เลยนะครับตำแหน่งสวิตช์ผมเอาสายเมนของสวิตช์ตรงนี้นะครับที่จะมาจากเต้ารับไฟฟ้าเข้าด้านล่างนะครับนี่นะ ด้านล่างตรงนี้ นะ นี่ก็เข้าด้านบนครับ ต่อไปยังหลอดไฟประมาณนี้ จัดสายตรงนี้แล้วก็ขันสกรูล็อกได้เลยครับ สำหรับการต่อจ้ำสายเต้ารับไฟฟ้าแล้วก็สวิตช์ควบคุมหลอดไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งหลอดไฟกันเลยครับผมสำหรับตรงนี้นะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วติดตั้งโคมที่เราทำมาเลยนะครับเอาสายไฟสอดใส่กล่องต่อสายตรงนี้นะครับสอดเข้าไปเลยสอดให้โผล่เข้ามานะครับจากนั้นก็ ดัน นะครับ ดันท่อให้เข้าไปให้ลึกๆนะครับสุดๆเลยนะแบบนี้นี่ก็จัดตำแหน่งให้กึ่งกลางนะครับสกรูปลายสว่านครับผม นะครับโคมคู่นะที่เรา DIY ขึ้นมานะเดี๋ยวจ้ำสายตรงนี้เลยครับตอนนี้ก็จะเป็นการจ้ำสายไฟนะครับผมก็ตัดให้ยาวพอประมาณนี้นะครับไม่ให้ยาวเกินไปนี้ก็ปอกสายไฟเลยครับ มาเนี้ โอเคก็สายของหลอดไฟตรงนี้จ้ำถึงกันเลยนะครับทีนี้ก็เนี่ยเสียบเข้าไปกับ connector ตรงนี้เลยนะครับนี่นะนี้ด้วยนะครับเข้าไปได้เลยจ้ำกันได้อยู่แล้วนะเพราะว่าไฟ LED นะมันกินกระแสไม่เยอะนะครับนี่ เห็นไหมก็จัดสายตรงนี้หน่อยนึงนี่ เรียบร้อยครับทีนี้ก็ปิดฝาครอบได้เลยโอเคเมื่อต่อจ้ำสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ประกอบหลอดไฟเข้าไปได้เลยนี่ อันนี้เป็นขาสปริงนะครับ ขาสปริงประกอบหลอดไฟครับ โอเคนะครับก็สำหรับการติดตั้งโคมหลอดไฟ LED โคมคู่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเรามา test กันเลยนี่นะครับก็นะตรงนี้จ้ำจากเต้ารับไฟฟ้าหลักตรงนี้มานะครับนี่ใส่ท่ออ่อนนะครับเดินสายไฟ line neutral ground เข้ามาอยู่สู่เต้ารับไฟฟ้าคู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สวิตช์ไฟ ลักษณะการเดินท่อก็แบบนี้ครับ ตามนี้เลยขึ้นไปข้างบน นะแล้วก็ตรงนี้เป็นโคมที่เรา DIY นะครับทำฐานขึ้นมานะครับใช้ฐานไม้ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยว test การใช้งานกันเลยครับก็เปิดสวิตช์ไฟเลยนะครับ นี่ หลอดไฟติดทั้งคู่แล้วนะครับ ปิดเปิด แล้วก็ ลอง test เสียบปลั๊กดูพัดลม นะครับ นี่พัดลมหมุนเต้ารับไฟฟ้าทำงานครับก็สำหรับตรงนี้เป็นมุมช่างมุมซ่อมโต๊ะซ่อมของผมนะซึ่งบางทีตอนเย็นๆนะครับตอนค่ำเนี่ยเวลาเราจะซ่อมเนี่ยแสงมันไม่พอตอนนี้ติดตั้งโคมคู่หลอด LED แบบยาวตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับแสงก็น่าจะเพียงพอนะในการซ่อมหรือว่าทำงานตอนกลางคืนก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับตรงนี้ก็ถูกใจมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบคำถามวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ